ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ไปเลยนะคะ ขอสงวนสิทธิ์ให้คุณจอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะนางรถเมย์ค่ะ อยู่กับนางรถเมย์อีกแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะ ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองไมค์กู๊ดค่ะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ตั้งอยู่แยกเอ็กซเรย์ใกล้โลตัสท่าทองนะคะ และวันนี้นะคะน้องรถเมย์นะคะ มีกระบะหนึ่งคันนะคะ จะมานำรีวิวให้คุณลูกค้านะคะ ได้รับชมนะคะ น้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบหก สีดำ ตัวรองท็อปนะคะคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวอดใจรอกันนิดนึงและตามน้องรถเมย์ไปชมรีวิวค่ะ มาเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเรามาเริ่มชมรีวิวจากห้องเครื่องของน้อง Revo คันนี้กันก่อนเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับเครื่องยนต์น้อง Revo คันนี้นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี สี่สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าคันนี้รถบ้านแท้ๆเดิมๆเลยนะคะคันนี้ได้ระบบเบรก เอ บี เอส ให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะ marker แต้มสีต่างๆนะคะ อยู่ครบจากโรงงานเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตกน้ำไฟไหม้มาอย่างแน่นอนค่ะ มาในส่วนของกระจังหน้าตัวรถนะคะ เป็นกระจังหน้าสามชั้นแบบโครเมียมนะคะคุณลูกค้าขาเห็นสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ ใหญ่ๆชัดเจนเลย มาดูในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถนะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะ ไฟยาวใหญ่มากๆเลยนะคะ มาพร้อมไฟ multi-reflector นะคะคุณลูกค้าขา ตัวรองท็อปนะคะ ยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะคุณลูกค้า แต่คุณลูกค้านะคะ สามารถติดใส่เพิ่มได้เลยนะคะ ด้านหน้ากันชนหน้าก็เป็นตะแกรงสีดำพลาสติกนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้บอกเลยว่าเท่ดุดันมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะคุณลูกค้าค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ทั้งสองข้างเลยนะคะ น้องนะคะมาพร้อมเสาอากาศน่ารักน่ารักนะคะ บนหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าคะเห็นสัญลักษณ์ไฮรักเลยนะคะคุณลูกค้าขา ตัวนี้นะคะได้กันสาดกันฝนมาแล้วนะคะคุณลูกค้าขาสีดำนะคะ เข้ากับตัวรถอย่างมากๆเลย และมือจับนะคะเป็นโครเมียมนะคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางกันบ้างนะคะคุณลูกค้ายางตัวนี้นะคะ ได้เป็นสเปคยางเท่าไหร่เอ่ยสองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปดนะคะ ยางขอบสิบแปดนะคะคุณลูกค้าค่ะอันนี้แม็กนะคะ ได้แม็กสีเทานะคะเมทัลลิกเลย มาเลยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ ขออนุญาตแกะโครงสร้างให้ดูกันนิดนึงนะรถทุกคันนะคะทำไมชอบแกะนะคะคุณลูกค้าค่ะเผื่อลูกค้าอยู่ทางไกลนะคะ ไม่ได้สะดวกนะคะ เดินทางเข้ามา walk in ที่หน้าร้านนะคะคุณลูกค้าค่ะจะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกโอ้โหมันแน่นมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะรอยเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกลมรูกลมคมกริบสวยงามแน่นๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะรถคันนี้ไม่มีอัดมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนค่ะเม็ดอาร์คนะคะแน่นๆตะเข็บเดิมๆเลยนะคะ โอเค ด้านหลังตัวรถนะคะคุณลูกค้าขาบอกเลยว่าเครื่องดีเซลนะคะ สองจุดสี่ นะคะคุณลูกค้าขาใครรักรีโวแรงอย่างแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะคะคุณลูกค้าขาบอกเลยว่าเท่และเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ด้านหลังนะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ที่ด้านฝากระโปรงด้านท้ายนะคะคุณลูกค้า มือจับเปิดประตูด้านหลังก็เป็นโครเมียมนะคะ รุ่นโตโยต้านะคะ นี่เลย Hilux Revo ตัว E นะคะ ชัดเจนเลย ไฟด้านท้ายนะคะ ก็เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าขาไฟนะคะ รับกับตัวท้ายรถมากๆเลย มาดูในส่วนของ แม็กไลเนอร์นะคะคุณลูกค้าค่ะ เปิดเลยโอ้โหแม็กไลเนอร์นะคะคุณลูกค้าขาเดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าใครที่นำไปใช้งานขนของนะคะคุณลูกค้าขาเกษตรกรนะคะ หรือว่าค้าขายนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะคุณลูกค้าโอเคนะคะ ภายนอกนี้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันดีกว่าว่าเขาให้อะไรมานะคะลูกค้าขายเพิ่งปิดคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมาก คุณลูกค้าค่ะกุญแจของน้องรีโวคันนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมท immobilizer แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะ จะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะ โอเคค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้นะคะ หน้าจอแสดงการขับขี่นะคะทำงานแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้า บอกเลยว่าหน้าจอแสดงการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี นะคะ ชัดเจนสวยงามมากเลย และเป็นมาตรวัดเรืองแสงด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้น้องรถเมย์ได้เปิดประตูทุกบานเลยนะคะ สัญลักษณ์ก็จะขึ้นเตือนที่หน้าจอแสดงการขับขี่เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะสวยมากๆเลยและได้เป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะสามารถใช้งานนะคะ ผ่านเจ้าพวงมาลัยตัวนี้ได้เลยนะคะลดเสียงเพิ่มเสียงวางสายนะคะโหมดต่างๆนะคะ พวงมาลัยตัวนี้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะได้เป็นแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วเรียบร้อยนะคะคุณลูกค้าค่ะมาดูในส่วนของคอนโซลกลางนะคะคุณลูกค้า ขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงนะคะร้อนมากๆ โอเคค่ะคุณลูกค้าค่ะหน้าจอแสดงการขับขี่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของคอนโซลกลางนะคะคุณลูกค้าค่ะจะเป็น two-tone นะคะ สีดำสลับสีเทาเมทัลลิกนะคะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ ได้เป็นหน้านาฬิกาดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะมีแอร์แบ็กให้คู่หน้า และหน้าจอสัมผัสตัวนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่ากว้างและใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบนะคะคุณลูกค้าค่ะ เอ ยู เอ็กซ์ กับช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ อยู่ที่หน้าจอเลย ตัวนี้ก็รองรับเล่นโหมดต่างๆนะคะคุณลูกค้าค่ะวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth ต่างๆ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ โหมดต่างๆนะคะ มีให้ครบครันเลย และมาดูในช่องเก็บสัมภาระนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลยนะคะ ได้ทั้งข้างบนและข้างล่างเลยนะคะ ตรงนี้ก็เก็บเอกสารต่างๆได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่อง cool box นะคะ ช่องเก็บความเย็นนั่นเองค่ะคุณลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากๆเลย และที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลย โหมดที่เขาให้มามี สอง โหมดนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็น Eco Mode นะคะ ก็ประหยัดน้ำมันเนาะแล้วก็มี Power Mode ให้นะคะคุณลูกค้าค่ะสามารถแบบว่าใครสายซิ่งๆนะคะลูกค้าค่ะกด Power Mode ได้เลยนะคะ ก็จะแรงซิ่งแซงทันใจอย่างแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้ตอบโจทย์ทั้งสายซิ่ง สายลุยสายประหยัดน้ำมันนะคะ ครบเลย มาดูในส่วนของเพดานด้านบนนะคะ ลูกค้าขา มาเลยนะโอ้รู้สึกว่าหลังคานะคะ ลูกค้าขาใหม่กริบมากๆเลยนะคะ ไฟบนเพดานนะคะ ติดทั้งสองดวงเลยนะคะ ลูกค้าขามีช่องเก็บแว่นตาให้นะคะ หลังคานะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนี่คิดว่าเข้ามาอยู่นะคะ ไม่คิดเลยว่าเป็นรถมือสองนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะ มือหนึ่งเรียกพี่เลยนะคะ ลูกค้ามาดูในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าขาตอนนี้นะคะเฮียไม้นะคะ จัดเบาะหนังให้ใหม่เลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ลูกค้าขาอะไรที่แบบว่าดูไม่น่ารักไม่สวยนะคะเฮียก็จัดให้จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะคันนี้ก็เป็นเบาะหนังสี two-tone สีดำสลับสีแดงนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าสวยแล้วก็รับกับตัวรถมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ภายในคล้ายๆ X Series เลยนะคะดำแดงเนาะเออดีเยี่ยมมากเลย และด้านหลังนะคะ ลูกค้าขาเข้ามานะคะ headroom และ legroom นะคะ ไม่ชนนะคะลูกค้าขาด้านหลังก็รู้สึกว่าไม่ได้แคบแล้วก็ขึ้นนั่งขึ้นลงสะดวกสบายมากเลยนะคะ ลูกค้าขาสำหรับไฟบนเพดานนะคะ ติดนะคะ ไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดนะคะคุณลูกค้าขาโอเคค่ะ รอบคันทั้งภายในและภายนอกเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวน้องเมย์นะคะ ขออนุญาตไปสรุปโปรโมชั่นและราคาที่ด้านหน้าตัวรถค่ะ ช่วงไฮไลท์ของราคาและโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าค่ะมาถึงแล้วนะคะ หน้าร้านนะคะน้องรถเมย์ขายน้อง Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E ปี สองพันสิบหก นะคะ ในราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่สำหรับลูกค้าที่ดูผ่านเพจ Facebook นะคะลูกค้าค่ะน้องรถเมย์ขอสองแชร์ลงกลุ่มสองแชร์ลงเฟซนะคะ แคปหลักฐานการแชร์นะคะทัก inbox หาแอดมินได้เลยนะคะลูกค้าค่ะลูกค้าจะได้โปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ไปเลยนะคะ ขอสงวนสิทธิ์ให้คุณลูกค้านะคะ ที่ทำตามกฎกติกาของทางเรานิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะเรายังไม่พอนะคะ ได้โปรใจดีไม่พอนะคะ ลูกค้าค่ะยังได้สิทธิพิเศษกับทางเราไปอีกนะคะ ลูกค้าค่ะหนึ่งเลยฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่าพันบาทสองนะคะฟรีภาษีพรบหากน้อยกว่า เก้าสิบวันทางเรามีบริการต่อให้ฟรีค่ะสามนะคะฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งคันเลยนะคะก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าค่ะสี่นะคะรับประกันหลังการขายดูแลเครื่องยนต์ให้คุณลูกค้านะคะนานสูงสุด หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรค่ะและฟรีที่ห้านะคะเดี๋ยวน้องรถเมย์นะคะแถมแบตเตอรี่ให้ใหม่ไปเลยอีกหนึ่งลูก คุณลูกค้านะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ ว่าจะอยู่จังหวัด ที่ไกลจากพิษณุโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพิจิตรสุโขทัยหรือว่าต่างจังหวัดแบบอ่า ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าค่ะสามารถเป็นเจ้าของน้องคันนี้ได้เลยนะคะ เพียงจองอะไรผ่านมาที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เรามีบริการจัดสัญญาให้ฟรีถึงหน้าบ้านและส่งมอบรถให้คุณลูกค้านะคะ ถึงหน้าบ้านเลยใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะลูกค้าค่ะน้องโรมีแนะนำคันนี้เลยค่ะทั้งได้ปีใหม่ได้ราคาที่ประหยัดและก็ได้คุณภาพที่คับแก้วมากเลยนะคะ ลูกค้าค่ะใครที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถเมย์และทีมงานขายไมค์กู๊ดคาร์ทุกๆคนด้วยนะคะ ใครใจร้อนนะคะ ลูกค้าขาสายด่วนหาเฮียไมค์ได้เลย ศูนย์ หก สาม หก เก้า หก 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 ห้า สี่ ค่ะ หรือใครอยาก add ไลน์หาเรานะคะสอบถามพูดคุยขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้เลยนะคะ ลูกค้าขาที่แอดไมจีซีตองเก้านะคะแอดมาหาเราได้เลยนะคะ inbox มาหาเราได้เลยนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยว่าออกได้ทุกอาชีพเครดิตดีฟรีดาวน์อย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องรถเมย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ